สวัสดีค่ะ สาวบ้านขาม Channel ค่ะ พบพ้อกับพี่น้องในเช้าวัน พุธที่ 12 ตุลาคม 2565 นะคะ ตอนนี้กะ เดะ6โมงตรงค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายงัวอยู่ตลาดงัวบ้านหันนะคะ เป็นครั้งแรกที่ได้มาค่ะไปค่ะ ไปเบิ่งกัน ป๊าดมาทีแรกก็มาพ้อพ่อพันธุ์ตัวใหญ่ๆงามๆเลยค่ะ อืม งามคักค่ะ ย่างไปเรื่อยๆค่ะ งัวหลายแรงค่ะ เข้าไปข้างในก็ <laughs> งัวก็เป็นตาย้าน โอ้ยย้อนแสงแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ
เอาไว้ใส่ปิ้งไก่โทรศัพท์ก็อยากปิ้งไก่หรอก
<laughs> คือสิหิวข้าวนี่ล่ะค่ะ <laughs> บรรยากาศการซื้อขายค่ะ งัวหลาย แล้วก็ราคาบ่แพงนะคะ โอ้
นี่แหละครับของถืออยู่ผมนี่แหละ
โอ้ นี่ถูกแท้เนาะนี่
ถือเสียครับผม
19,000
19,000ครับ
โอ้ งัวผู้ ผู้บ่าวหนุ่ม <laughs> 19,000ต่อรองได้บ่คะ
ก็อะไรครับ
ฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะ
094
094
264
264
1897
1897 ห้อยหยังเนาะค่ะ
ครับ เต๋าครับอยู่ร้อยเอ็ดครับผม
ห้อยเต๋าร้อยเอ็ดส่งฟรีจักกิโลค่ะห้อย
101ครับ
ส่งฟรี100 กิโลห้อยเต๋านะคะ
ครับผม
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ 19,000ครับ
งั วผู้งัว ต่อรองได้นะคะ ผู้ใดสนใจติดต่อห้อยเต๋ามาได้นะคะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะห้อย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ว้าดูค่ะงัว หลายค่ะ เป็นนะคะ หลายอีหลี ย่างเข้าไปข้างในบ่ได้เพราะว่า เบิ่งบรรยากาศไปค่ะ ดูแม่ครูเนี่ย สวัสดีค่ะ
ครับผม
เปิดอยู่เท่าใดคะนี่
อยากได้50,000กว่าครับ
แม่ละ50,000กว่าแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับอีแดงเนี่ยนะครับ
ตัวนี้50,000กว่าเท่าใดเนาะค่ะ
อยากได้55ครับ
โอ้ย55งัวจักปีแล้วค่ะ
ว่าก็ได้ลูกตัวแรกครับเนี่ยครับลูกมัน
นี่บ่ลูก
แม่นครับแล้วตอนนี้มันกำลัง ขึ้นอยู่ครับ
ว่า งัวนี่40บวกลบละค่ะ งัวงามค่ะหนังหนาซาใหญ่ เขาเอิ้นงัวไทยกลางนี่เนาะค่ะนี่
แม่นครับ
งัวไทยกลางค่ะ55ลูกหนึ่งลูกแรกลูกผู้
ลูกแรกครับ
ลูกแรกลูกผู้แล้วกำลังพร้อมสิติดสัดพร้อมแล้วค่ะ พร้อมสมแล้ว
เอาไปเสื่องไหนเลยครับ
เอาไปสมได้เลย งัวจักปีนะคะพี่
เอาไปว่าง4 ปีอะที่ครับคิดว่าครับ
งัว4 ปีสูง 150บวกลบฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะ
แม่นครับ 061ครับ
061ค่ะ
649ครับ
649
2507ครับ
2507
ครับผม
ห้อยหยังเนาะค่ะ
ใจครับ
ห้
ใจ
อยใจงัวอยู่ไสคะพี่
จตุครับ
งัวอยู่จตุร้อยเอ็ดเฮานะคะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ มันคือย่างเป็นตาย้าน โอ้อันตรายแฮง จะงัวผู งาม ไปไสดีเนาะ ห้อยสวัสดีค่ะ
ครับ
เปิดอยู่เท่าไหร่คะห้อย
79ครับ
79เนาะค่ะ ว่า สาวแม่นบ่ค่ะ
งัวสาวครับ
งัวสาวงามๆ79นะคะ ติโกดหนังหนาเชื่อง สูงประมาณ130บวกลบ
ครับ
35บวก
สูง138ครับวัดครับ
งามเชื่องหนังหนาถ่ายใหญ่ เครื่อง หูพ่อ เชื่องหูค่ะ เปิดที่79ฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะ
062
062
586
586
2092
2092หอยหยังเนาะค่ะ
ห้อยโจสุวรรณครับ
หอยโจสวนภูมิ
101ครับ
101ค่ะ
อ้อย50 กิโลส่งฟรีครับ
150 กิโลส่งฟรีนะคะหอยโจค่ะ
ครับ
มื้อนี้เอามาจากแม่ค่ะฮ้อย
มาแม่เดียวครับ
งามคักเนาะหูพร้อม ต่อรองได้บ่เนาะนี่เนาะ
ต่อรองได้ครับต่อรองได้
ฮ้อยโจอยู่บ้านไหนสุวรรณภูมินี่
บ้านตำบลน้ำค่ำครับ ตำบลน้ำคำใหญ่
ตำบล เอาคืองามแท้แต่อยากได้ไหม
ครับ <laughs>
แล้วหูพร้อมไหมตาหัก 79พะนะค่ะเพิ่นว่า79ค่ะ เด้อ โอ้ยงามค่ะ เอาอยากได้ได้อบัดนี้ ไม่ก็เป็นตาหักแท้ เอา
ลูกสาวล็อกคู่
แล้วเป็นตาหักอีหลี เขาอยากไปกดเงินมาซื้องัวเพิ่นเด้อบัดนี้ โอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะฮ้อย
ครับ ขอบคุณครับ
มันหมานเด้อค่ะ ได้เบอร์โทรแล้วเดี๋ยว สิไปเบิ่งอยู่ขอกหลายบ่ค่ะ
อยู่คอกมีอยู่หกตัวครับ
มีแต่จังสีเลยบ่
มีแต่สาวหน่อยไหมครับ
โอ้ ต่อรองได้อยู่ดอกเนาะ
ครับ
อันสะออนงัวตัวนี้อยากได้ อยากได้งัวตัวนี้ได้อบัดค่ะ เป็นตาหักแห้ง 79เพิ่นว่าเพิ่นก็ต่อรองได้อยู่เพิ่นว่า พ่อสวัสดีค่ะเปิดอยู่เท่าใดเนาะพ่อนี่ พ่อเปิดอยู่เท่าใด
เปิด
ขอโทษด้วยค่ะพ่อ
27ครับ
เปิด27
เบอร์โทรหกก็ได้
ฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะ
093
093
549
549
9350
9350 ซื้อหอยยังเนาะค่ะ
ครับ หอยเค้นครับหอยเค้น
หอยเคนว่าอยู่ไสคะ
ครับผมงัวอยู่จะตัวละเอียดนะครับ
ว่าอยู่จตุร้อยเอ็ด
ครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ สูงกับสีงวดตัวนี้กับสีสูงประมาณ 130กว่าบวกลบนะคะ
130กว่า ครับ
สีแดงดีๆแม่สาว
แดงใหม่เลยล่ะ
แม่สาวค่ะเนาะ วันนี้เอามาจากโตค่ะหอย
เกือบ หลายตัวเลยครับหกตัว
หมดขายหมดแล้วบ่
ยังเอามาลงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว
วันนี้อันเป็นยังไงค่ะขายตลาด
บ่ทันนั่นอยู่ครับนิ่งๆอยู่มันจะเศร้าอยู่
มันจะเช้าบ่มันต้องสวยๆบ่พ่อ
สวยๆจังหน่อยคนเข้าสนามกัน
โอ้ช่วงเช้านี่คนบ่ค่อยเข้าสนามแม่นบ่
เศร้าพวกงัวเลี้ยงงัวหยังก็เข้าสวยจังหน่อยครับ
โอ้ต้องเป็นงัวเลี้ยง
งัวแต่บ้านเลี้ยง
งัวไทบ้านเลี้ยงอยู่เขาสวยๆ
สวยจังหน่อยแต่บ้านหาซื้อเลี้ยง
ไทบ้านมาหาซื้อเลี้ยงสิมาสวยๆแต่เป็นปกติแล้วตลาดนี่เป็นจังไดพ่อ
ก็ถือว่าดีนะครับถือว่าขายดีอยู่
ขายดีแม่นบ่
ถือว่าธรรมดาอยู่
ขายดี
ถือว่าซื้อขายกันดีอยู่
ซื้อขายดีเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อขอบคุณค่ะ มันๆเด้อค่ะ ตลาดงัวสุดลูกหูสุดตาเลยค่ะแล้วสิย่างขวมไป อยากเห็นพ่อเสงเด้ พอแล้วค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ พ่อเปิดอยู่เท่าไหร่เนาะค่ะ ขออนุญาตเด้อ
42ครับ
ขออนุญาตค่ะพ่อ
ได้มา
เปิดอยู่22เนาะพ่อ
42ครับ
42
ครับผม
โอ้โอ้ยหนูได้ยินที่แรกหนูดีใจยาว
<laughs>
22พะนะ
ครับผม <laughs> ว้าวอย่างดีใจละ
หนูดีใจยาววันนึง22นัวป้าหนาโบด
<laughs> ครับผมครบเครื่อง
แมนหนูก็เสียน
เครื่องได้มา
ยกเงินไว้รถล่ะ แมนค่ะหนูก็สิเอาเมียบ้านใส่รถเมียบ้านเลย
<laughs>
42 ต่อรองได้ติดโบดนะคะ
ครับผมต่อรองได้ครับผม ครับผมติดโบ
งวดจะปีเหรอคะ
ว่ามันก็สิ6-7 เดือนเนี่ยบ่ครับ
6-7 เดือนสาวน้อย
ครับ ครับผม
ยัง22อยู่เลย42เครื่องดำแข้งขาแข้งขาใหญ่
ขาไง
เชื่องค่ะ
ครับผม น้ำใต้
120 กลัว
ครับ ครับผม
ฝากเบอร์โทรเลยค่ะ
098
098
139
139
4407
4407 ห้อยยังเนาะค่ะ
ครับผม ห้อยคิดว่ามาจากร้อยเอ็ดนะครับ
งัวห้อยยังก่อนค่ะ
ห้อยคิดครับผม
ห้อยคิดงัวจากร้อยเอ็ดอำเภอใดเนาะร้อยเอ็ด
อำเภอเมืองครับผมอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
โพนเมือง
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับผม
มือนี้พ่อมือนี้ทายไปทายซ้ายพอเราของงัวร้อยเอ็ด ขอบคุณหลายๆค่ะห้อยขอบคุณค่ะขออนุญาตนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ ครับผม
แม่สวัสดีค่ะ
จ้า
เปิดอยู่เท่าใดเนาะแม่งัวแม่บ่
โอ้บ่แม่นของแม่ดิลูก
โอ้แม่ของแม่ใส่ของแม่ฮะนี่
ของแม่โคมนั่น
อันแม่เท่าใดนั่น
แม่ลูกแม่ทับแล้ว
แม่ทับแล้วเท่าใดคะแม่
65,000ห้องไว้
65,000แม่ผู้แม่ลูกผู้เนาะค่ะ
ลูกผู้แม่ท้อง
แม่ท้องจักเดือนแล้วคะแม่
3 เดือนกว่าค่ะ
ท้อง3 เดือนท้องไว้65,000ต่อรองได้
จ้า
ประกันบ่แม่
ประกันนี่ใบแม่
ใบเพิ่นสมพอได้ใบแม่ มีใบมีหลอด
ถามแล้วก็บอกเลย
นี่ค่ะ ผสมDB 007 Ration มิเตอร์
มีหลอดพร้อม
มีหลอดนะคะ ประกันตัวยางว่าติดโบส แข้งขาดี ไปถอยเลยค่ะ
ลืมบอกกับเราค้างไว้
แม่ฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะ
จ้า 099
099
001
001
8991
8991แม่หยังเนาะค่ะ
จ้า แม่ฝนจ้ะ
แม่ฝนงัวอยู่ไสเนาะแม่
จ้า อยู่ว่าปีจ้ะ
งัวอยู่วาปีปทุมขอบคุณหลายๆค่ะแม่
จ้าจ้าแต่เดี๋ยวมันมีตัว
เท่าใดคะแม่
27,500
27,500
แต่ตัวนั้นก็ท้อง
ตัวนั้นเท่าใดคะแม่
ตัวนั้นก็25
25นะคะผู้ใดสนใจติดต่อแม่ฝนได้เนาะค่ะเนาะแม่ฝนงัวทอง27,500งัวทองอ๋อ
จ้า จ้า
อันนี้ งัวไทยเฮาธรรมดานะคะไทย อืม เราจะพ่อ โอ้ ค่ะพ่อพันธุ์ จ่าฝูง พาไปเบิ่งเรื่อยๆค่ะ ถามพ่อแล้วก่อน พ่อสวัสดีค่ะ พ่อเปิดอยู่เท่าใดเนาะค่ะพ่อ
72
72คู่หนึ่งบ่พ่อ
คู่นึง
ขายเป็นคู่72บ่ได้แยกกันบ่พ่อ
แยกก็ได้ว่าแยกก็ได้
คันแยกเด้พ่อ
แยกตัวละ 62ตัวละ36
60 36งวดจักปีเหรอพ่อ
ว่า2 ปีกว่านี่ละ
2 ปี หนุ่มน้อยหนุ่มผู้บ่าว ผู้บ่าวพ่อพันธุ์นะคะผู้ใดอยากหาพ่อพันธุ์เข้าคอกกะนี่ล่ะค่ะ พ่อแล้วเปิดไว้62,500พ่อฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะ
090
090
859
859
6832
6832พ่อหยังเนาะค่ะ
พอศูนย์
พ่อศูนย์ว่าอยู่ไสพ่อ
จะตัว
ส่งฟรีบ่พ่อ
ฮะ
ส่งฟรีจากกิโล
ออกจากจตุไป13 กิโล
อ๋อขันออกจากจตุ13 กิโลส่งฟรีเนาะพ่อเนาะ เชื่องดีติดโบส ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อมันๆเด้อค่ะมื้อนี้มาจากโตค่ะพ่อ
มันจะมา2 ตัวนี่ละ
อ๋อขอบคุณหลายๆค่ะ ตัวหนึ่ง ส่วนหนึ่งมื้อนี้อีพ่อเราเอางัวเถิกมาพ่อสวัสดีค่ะ มื้อนี้พ่อ
พอพันเอาเนี่ย
เอาพ่อพันธุ์มา พ่อเปิดอยู่เท่าไหร่ค่ะ
45
45
พอพัน
โอ้พ่อพันธุ์45
เอาคุ้มฝูงเนี่ยบอกเขานะ
จ้าฝูงค่ะจ้าฝูง สีแดง เข้มๆ พ่อฝากเบอร์โทรเนี่ยค่ะ
06
06
303
303
27
27
324โทรมาเลยพอดาราเด้อ
324 พ่อดารา
อำเภอสุวรรณภูมิโทรมาเลย
อำเภอสุวรรณภูมิโทรมาหาพ่อเราเลย
พอพันสวย
พ่อพันธุ์สวยมากเลยค่ะ สูง150บวกลบอยู่
150กว่า
150กว่าพุ่นละ
157พุ่นละสูง
ใช่ใช่157พุ่นละค่ะ
พอสูง170นะ
แม่นหนูสูง159 <laughs> เกือบท่วมหนูเนาะ งามๆค่ะพ่อพันธุ์จ่าฝูงงามๆ
เลี้ยงง่ายบ่ดื้อบ่มึนดอก
สวยค่ะผู้ใดสนใจติดต่อ พ่อดารามาเลยอำเภอสุวรรณภูมิ
เออ
พ่อพันธุ์เชียงเชียงเนาะ
บ่หายบ่ดื้อ
มื้อ นี้พ่อมาหลายตัวบ่
มันตัวเดียวนี่แหละ
อ๋อ ผู้ใดทานพ่อพันธุ์จ่าฝูงอยู่ติดต่อพ่อดาราแล้วมาได้เด้อค่ะ บรรยากาศการตลาดงัวบ้านหันนะคะตลาดซื้อขายวัวบ้านหันนะคะ คนหลายแห้งค่ะ ย่างจนเมื่อยค่ะย่างจนเมื่อยแอแลเลย งัวหลายแห้งบุกเข้าไปงัวก็สิเตะนะคะตอนนี้ก็ เวลา 7:12 น.แล้วค่ะ ย่างพาพี่น้องย่างเบิ่งย่างเข้าไปก็ ถามได้ว่าหลายโตเพราะว่างัวเพิ่นงัวหลายแล้วก็ ค่อนข้างสิแออัดเนาะค่ะเพราะว่าบรรยากาศการซื้อขายงัวคึกคักแรง บ่กล้าสิย่างเข้าไปถามเพิ่นปานใด <laughs> ค่ะให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนี่ยค่ะเบิ่งบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวสิพา สิได้เวลากลับไปเฮ็ดงานแล้วค่ะจะไปเฮ็ดงานแล้วเดี๋ยวเห็นแม่นี่งามเดี๋ยวสิถามราคาแม่นี่ก่อน พ่อสวัสดีค่ะ เปิดอยู่เท่าใดเนาะค่ะพ่อ 77,000เนาะค่ะพ่อ
ครับ
77,000ต่อรองได้บ่คะ
ก็ได้แน่ครับ
ต่อรองได้ แต่ว่างัวงามค่ะขนพวงหางยาว อู้ หนังหนา ติดโบด แดงดี ท้องจักเดือนแล้วพ่อ
ท้อง 8 เดือนมื้อนี้แหละครับเต็ม 8 เดือนมื้อนี้
ท้อง ฟ้าท้อง 8 เดือน77เนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้77พ่อ
KF 31
ท้อง KF31 ขาใหญ่หนังหนาขาใหญ่หางงาม พ่อฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะ
083ครับ
083
660
660
1798
6798งวดจักปีละ
1717ครับ
1798ซื้อหอยหยังเนาะค่ะ
ห้อยแดงครับ
หอยแดงงวดอยู่ไสค่ะ
อาจสามารถครับ
ส่งฟรีจากโลค่ะ
โอ้ยบ่ได้ส่งฟรีเลยครับ
โอ้บ่ได้ส่งฟรี
ครับ
กะคืออยากได้ก็คือไปรับเอง
ก็ แล้วแต่คุยกัน
ค่ะ77ต่อรองได้ มีตำหนิอยู่นมติง
มาหลาย <laughs> นุ่มมันก็ได้
ค่ะ
นุ่มมันมาหลายแต่สนอง
นมหลายเนาะ นี่คือตำหนิหม่องเดียวแต่ว่าหนองอื่นก็คืองาม
7ครับ
ค่ะ
ได้จักเดือนแล้ว
สูงก็ 450 บวกลบ
8 เดือนมื้อนี้แหละครับ
ท้อง8เดือน
31 KF31
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม